สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac นะคะ กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ เราอยู่ในส่วนของ Copper Chinese สมพงษ์ชงฮะนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงของน้องแยมมทิรานะคะ ว่าดวงชะตาของเธอนั้นเป็นยังไงนะคะ ว่าเออทำไมถึงมีความโดดเด่นหรือได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีผลงานที่เข้าสู่สายตา หลากหลายผลงานนะคะ ถือว่า เอ่อเป็นดารานะคะ ใน มุมของการได้รับโอกาส แล้วก็มีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่าเป็นลักษณะ รูปดวงยังไง หรือ ชีวิตของคนเรานอกจากได้รับ แรงสนับสนุนที่ดีแล้วอาจยังจะต้องอาศัยดวงชะตาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของแรงสนับสนุนจาก คน ให้ความสนใจก็ยังจะต้องมีรากฐานที่คนนิยมชมชอบเข้ามาประกอบด้วย ไม่งั้นก็จะไม่สามารถยืนอยู่ บน ผลงานในเรื่องของการแสดงอย่างนี้ได้นะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องแยมกันนะคะ น้องแยมนะคะ มทิราเนี่ยเธอเกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะก็จะมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบห้าปี นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ เข้าสู่เบญจเพสนะคะ แต่ถึงตุลาเนี้ยก็จะย่าง ยี่สิบหก ถือว่าที่ผ่านมาเธอมีผลงานมาตลอดนะคะ ถือว่าเป็นเบญจเพสที่ดีนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องของวัยเบญจเพสดีและไม่ดี บางคนเบญจเพสและดี มีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้รับอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่บางคนเนี่ยถ้า เบญจเพสไม่ดีก็จะมีแต่เรื่องร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าน้องแยมมทิราเนี่ย เข้าข่ายในส่วนของเบญจเพสแล้วรุ่งและดีและมีผลงานได้รับแรงสนับสนุนที่ดีนะคะ ตอนนี้ เราในในเรื่องของเบญจเพสเนี่ยเราจะดูลักษณะของโหราศาสตร์ไทย แต่ในคลิปนี้เนี่ยทางช่องนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์จีน ก็อาจจะมีเรื่องพูดของโหราศาสตร์ไทยนิดนึงนะคะ เพื่อจะเข้าสู่ในส่วนของคนที่ สนใจในเรื่องของดวงเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่ทำโหราศาสตร์จีนบางคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่จะทำโหราศาสตร์จีนในเชิงประยุกต์ที่มีเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยเข้ามา ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เข้าสู่คนที่สนใจศาสตร์ทางด้านนี้ แล้วก็มีมุมมองให้มุมมองให้มุมมองให้เห็นว่าไม่ว่าจะศาสตร์การพยากรณ์ทางด้านใดก็แล้วแต่เนี่ยก็ต่างก็มีจุดเป้าหมายเดียวกันก็คือ มันใช่สำหรับบุคคลคนนี้คือใช่ดวงของเขานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องแยมมทิรานะคะ ในลักษณะของโหราศาสตร์จีน ในส่วนเรื่องของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะยังงงว่าทางช่องเน้นในเรื่องของโหราศาสตร์จีน และจะ คุยเรื่องโหราศาสตร์ไทยได้ไหม จริงๆอาจารย์ชำนาญเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่เนื่องจากเนี่ยต้องการ นำเสนออะไรที่แตกต่างก็เลยเน้นมาทำเรื่องของโหราศาสตร์จีนซึ่งอาจจะเข้าถึง คนที่ดูหรือรับชมเนี่ยค่อนข้างยากก็เลยอาจจะต้องใช้ ลักษณะ การดูโหราศาสตร์จีนในรูปแบบของสไตล์แบบไทยๆนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างจากตำราโหราศาสตร์โดยทั่วไปนะคะเพราะบังเอิญว่าจะศึกษาโหราศาสตร์ไทยมาต้องยี่สิบปีก่อนที่จะหันมาศึกษาโหราศาสตร์จีนมาช่วงสิบปีนะคะถ้าถามว่า ศาสตร์ไหนแม่นตรงมากกว่ายืนยันนะคะว่าตรงทั้งสองแบบนะคะแต่รูปแบบของโหราศาสตร์จีนเป็นรูปแบบของการสร้างแรงบันดาลใจทะเยอทะยานความสำเร็จนะคะความร่ำรวยความมั่งมีแต่ในส่วนของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะ เน้นในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะคะเน้นในเรื่องของการทำดีได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์จีนกับโหราศาสตร์ไทยจะแตกต่างกัน แต่ทั้งมวลก็คือการเคารพและมีความกตัญญูเหมือนกันหมดนะคะเพียงแต่เราต้องเข้าใจคำว่าจุดความดีนะคะ โหราศาสตร์ไทยไม่ได้เน้นในเรื่องของความมั่งมีร่ำรวยแต่เน้นในเรื่องของโชคลาภและโอกาสส่วนโหราศาสตร์จีนเน้นทำยังไงให้รุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งนะคะอันนี้คือข้อแตกต่างกับมุมมองเพราะฉะนั้นคนถึงสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์จีนการทำฮวงจุ้ยการปรับดวงการสร้างโหงวเฮ้งเพราะอยากร่ำรวยนะคะส่วนโหราศาสตร์ไทยเราเน้นในเรื่องของวาระกฎแห่งกรรมแต่ถามว่าโหราศาสตร์ไทย จะรวยไหมรวยค่ะมันจะดูในเรื่องของโชคลาภ ได้รับมรดกทรัพย์สินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เรื่องของรายได้ที่ได้จากดวงจะไม่เหมือนกันแต่คำตอบเดียวกันก็คือดูดวงได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ออกมาเป็นคำตอบที่ชี้ไปในทางเดียวกันสำหรับดวงบุคคลคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงเน้นในเรื่องของโหราศาสตร์จีนส่วนโหราศาสตร์ไทยไหมตรงไหมตรงค่ะเข้าใจหมดนะคะแล้วก็เข้าใจเรื่องเลิกเข้าใจหลายๆเรื่องก็จะนำเสนอในขั้นต่อไปเพราะว่าหลาย ท่านอาจารย์โหราศาสตร์ไทยก็เยอะมากถ้าทางดูในทางออนไลน์แต่ว่าโหราศาสตร์จีนค่อนข้างมีน้อยนะคะแล้วก็จะอาจารย์อยากจะ แชร์ในเรื่องของ เอ่อเรื่องของโหราศาสตร์จีนในรูปแบบ ของ ความเข้าใจในด้าน สไตล์แบบไทยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวความคิดของอาจารย์ดูยังไงให้ตรงให้ใช่ก็พอนะคะไม่สนใจว่าจะต้องมาเป็นรากฐานแบบโบราณอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นโยบายของทางตัวอาจารย์อาจารย์จะเน้นในเรื่องของการดูดูดูยังไงให้ตรงดูยังไงให้ใช่สำหรับดวงของคนคนหนึ่งดูยังไงให้ชีวิตดีขึ้นพอนะคะสำหรับการดูดวงในสไตล์ที่อาจารย์ทำเอาล่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงของน้องแยมมทิรากันนะคะเธอเกิดมาเป็นคนธาตุทองนักษัตรแพะไอ้นักษัตรมะแม่นะคะ มะแมหรือแพะเนี่ยนะคะเนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีฉลูถือว่าชงนะคะการชงเสียไหมปีนี้ปีฉลูธาตุทองเหมือนกันนับอิมชงนับอิมชงคือชีวิตพลิกผันพลิกผันดีหรือไม่ดีไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะเพราะเป็นลักษณะของการชงธาตุดินนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องบวกว่า ธาตุทองนักษัตรมะแมเนี่ยเป็นพื้น พื้นที่ธาตุเนี่ยแข็งแรงไหมเป็นพื้นที่ธาตุที่ไม่แข็งแรงนะคะวันวันที่ราศีบนเป็นธาตุทองราศีล่างเนี่ยเป็นมะแม่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ไม่แข็งแรงเมื่อมีการมาชงหมายถึงดวงกลับดีขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็หมายถึงจะมีความโดดเด่นได้รับโอกาสอะไรดีๆนะคะหลายคนมองว่าชงต้องไม่ดีนะคะแต่ในโมเมนต์ในความ คิดจนถึงประสบการณ์ในการดูดวงมาการชงแบบนี้คือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันนะคะอาจจะเคยก่อนหน้านี้ได้รับบทไม่เด่นก็มาได้รับบทเด่นนะคะอาจจะเคยก่อนหน้านี้ที่มีอะไรที่มาในชีวิตไม่ค่อยชัดเจนนักกับชัดเจนขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการชงไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเพียงแต่ว่าชงลักษณะไหนชงแล้ว ใครได้ผลประโยชน์นะคะถามว่าใครได้ผลประโยชน์คืออะไรชงแล้วธาตุในดวงของเราได้รับผลประโยชน์หรือบุคคลธาตุอื่นได้รับผลประโยชน์และผลประโยชน์นั้นเป็นตกเป็นของใครนะคะอันนี้คือทฤษฎีของการดูดวงจีนในลักษณะของตัวอาจารย์ดูแต่ในส่วนของอาจารย์ท่านอื่นอาจารย์ไม่ทราบว่าท่านดูแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบความคิด แนวทางการดูดวงของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเราก็จะไม่ไปคอมเมนต์ในสิ่งที่ ใช่กับไม่ใช่แต่สำหรับตัวอาจารย์อาจารย์ดูและพิสูจน์ว่าใช่สำหรับตัวอาจารย์และโอเคก็เอามาทำนะคะเพราะฉะนั้นโมเมนต์ความคิดคนเราไม่เหมือนกันแล้วประสบการณ์ของคนเราในเรื่องของการทำงานเรื่องของการพยากรณ์ก็ไม่เหมือนกันแต่สำหรับดวงของน้องแยมเนี่ยปีกับวันชะตาเกิดเข้าหลักห้าแต่ข้างล่างเข้าหลักไหหลักไหคือการเปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นครอบครัวก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่มาแยกเป็นครอบครัวเล็กนะคะก็จะไปอยู่ส่วนตัวของครอบครัวเล็กเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ย มีครอบครัวมีญาติแต่เขาก็จะอยู่เป็นเป็นกลุ่ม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 ไปนะคะก็คืออาจจะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกันเยอะก็รู้ว่าเป็นญาติแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นเครือญาติใหญ่บางบางคนเนี่ยเขาจะมีบ้านหลังใหญ่แล้วก็แบ่งสัดส่วนอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะก็คืออาจจะเป็นสัดส่วนน้อยหรือว่าสัดส่วนใหญ่ที่ย้ายไปอยู่อีกถิ่นฐานก็กลายเป็นจุดเล็กนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปลักษณะของรูปดวงถามว่าเดือนชะตาเกิดดีไหมเกิดเดือนละกานะคะเพราะว่าหนึ่งตุลานี่ยังอยู่ในเดือนละกายังไม่เข้าเดือนจอเป็นเดือนที่เป็นพื้นที่แข็งแรงสำหรับธาตุถึงแม้ตัวน้องแยมจะเกิดมาวันธาตุทองนักษัตรแพะไม่แข็งแรงด้วยตัวของตัวเองแต่ได้รากแก้วพื้นที่แข็งแรงส่งเสริมก็หมายถึงดวงแข็งแรงดวงแข็งแรงคือดวงที่ ได้รากแก้วจากครอบครัวแต่ว่าถ้าตัวล่างในดวงเราไม่แข็งแรงก็หมายถึงว่าเราไม่ได้แข็งแรงด้วยตัวเราเองนะคะบางคนเกิดมาดวงชะตาเดือนชะตาไม่ได้ส่งปีชะตาไม่ได้ส่งแต่วันชะตาเกิดส่งก็หมายถึงคนคนนี้จะต้องมีความมานะพยายามบากบั่นกว่าจะได้อะไรมาต้องต่อสู้เพื่อให้ผ่านอุปสรรคและก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นแต่ละดวงไม่เหมือนกันนะคะสำหรับดวงน้องแยมเนี่ยถือว่ามาจากครอบครัวที่ดีนะคะ มีรากแก้วที่ส่งตั้งแต่ตำแหน่งปีถึงจะเป็นหลักไห่แต่หมายถึงว่ารากแก้วจุดเริ่มต้นที่ตำแหน่งบรรพบุรุษที่ดีได้รับสนับสนุน ได้รับโอกาสเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตำแหน่งเดือนชะตาเกิดก็ดีส่งให้กับดวงนะคะเพราะฉะนั้นสองตำแหน่งดีก็หมายถึงเกิดมาได้รับโอกาสที่ดี เจอแต่เรื่องที่ดี เรื่องด้านการงานก็มีคนส่งเสริมบวกกับราศีบนเป็นธาตุไฟนะคะราศีล่างนั่งตัวพื้นที่ไม่ดีสำหรับในดวงชะตาวันเกิดก็จริงแต่นั่งพื้นที่กุมตัวคือความสำเร็จได้รับโอกาสความก้าวหน้าก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคความก้าวหน้าการมีชื่อเสียงจะเป็นแนวทางของความเจริญก้าวหน้ามีคนผลักดันที่ดีนะคะมีความสำเร็จมีความเจริญก็คือได้รับโอกาสที่ดีจากครอบครัวที่ส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จและได้รับโอกาสนะคะดวงแบบนี้ถือว่าเป็นดวงชะตาที่แข็งแรงได้รับอะไรดีๆจากครอบครัวบรรพบุรุษเครือญาตินะคะแล้วก็ชีวิตถือว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบมีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอนะคะคราวนี้เรามาดูช่วงเดินดวงชะตากันนะคะสำหรับช่วงเดินดวงชะตา จุดแรกเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะแล้วก็มาเป็นพื้นที่ธาตุไฟจริงๆพื้นที่ธาตุไฟจะไม่ดีสำหรับดวงชะตาแต่เป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับปีเดือนชะตาก็หมายถึงแรงสนับสนุนที่ดีส่งเสริมให้เธอได้ประสบความสำเร็จปัจจุบันเธอเดินธาตุนี้อยู่นะคะเพราะว่าเดินดวงชะตาเนี้ยของตำแหน่งนี้นะจะเริ่มตั้งแต่แปดขวบนะคะแปดขวบสิบแปดปัจจุบันอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกนะคะก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ใกล้ย้ายดวงนะคะยังอยู่ในตำแหน่งนี้ก็หมายถึงเป็นพื้นที่แข็งแกร่งคิดคาดหวังหรือตั้งใจทำอะไรจะได้รับโอกาสและสร้างความสำเร็จและประสบความสำเร็จสุดในราศีธาตุบนที่ เป็นปีธาตุไม้มานะคะปีธาตุไม้มาเนี่ยมันผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ ปีธาตุไม้นั้นเดี๋ยวก่อน อาจารย์นั่งนับก่อนนะคะ ประมาณห้าปีที่แล้วนะคะ มีชื่อเสียงหรือได้รับโอกาสอะไรดีๆในช่วงปีธาตุไม้เรื่องของทรัพย์สินนะคะประมาณห้าปีที่แล้ว ปีนี้ปีหกสี่ นะคะ ห้าปีที่แล้วปีธาตุไม้ ปีหมู ปีจอ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ เป็นถือว่าเป็นช่วงปีที่ดีสำหรับตัวน้องแยมนะคะ แล้วก็เพราะว่านั่งตัว พื้นที่ มะแม่ พื้นที่มะแม่เนี่ยจะดีสำหรับคนธาตุไม้ใหญ่ เป็นพื้นที่ดีสำหรับปีที่มาเป็นธาตุไม้ใหญ่กับปีธาตุน้ำเล็ก เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเป็นปีธาตุน้ำเล็กนะคะ ก็จะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับตัวน้องแยม ถือว่าจะเป็นปีที่เป็นปีทองเลยสำหรับตัว ของเธอนะคะ ถ้ามีผลงานอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของการถ่ายทำหรืออะไรต่างๆ ผลงานและจะมีชื่อเสียงสูงสุดเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวน้องแยมจะมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด ใกล้เปลี่ยนดวงพอดีเลยนะคะ ใกล้เปลี่ยนดวงเพราะว่ามันจะอยู่ที่ตำแหน่งแปดขวบก็พอดีช่วงเปลี่ยนดวงสุดท้ายนะคะ ช่วงปีนั้นเป็นปีทองสำหรับตัวน้องแยมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าในปีนั้นอาจารย์พยากรณ์ค่อนตรงไหมสำหรับดวงชะตาของน้องแยมนะคะ ถ้ามีผลงานในช่วงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีโควิดอาจจะไม่ได้ถ่ายทำละครกัน อาจจะไปเริ่มถ่ายทำกันได้จริงๆปี หกห้า ถ้าผลงานได้ออกมาในปี หกหก นะคะ ถือว่าเป็นปีทอง เดี๋ยวรอดูว่า ชื่อเสียงคือตรงนั้นจะไปที่สูงสุดนะคะ คราวนี้ถ้าสูงสุดเนี่ยหลายคนเนี่ยอย่าง ดาราถ้าถ้าสูงสุดแล้วบทนั้นโด่งดังสูงสุด หลังจากนั้นก็จะจะมีผลงานเรื่อย ไม่ได้แปลว่าจะดับสูญหายไป ก็คือจะ โดดเด่นที่สุดในปีนั้น และหลังจากนั้นก็คือขึ้นแท่นนะคะ การขึ้นแท่นก็คือจะมีผลงานไป เรื่อยๆนะคะ แต่มันจะมีบางเรื่องที่ปังกับไม่ปัง ก็คือจะปังสุดๆก็อย่างที่บอกไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้า บทมา โอกาสมีนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับดวงน้องแยมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงธาตุกัน ธาตุวันเกิดก็อย่างที่บอกเป็นธาตุทองนะ สัตว์แพะเนี่ย เป็นทรัพย์สินนะคะ เพราะว่าตัวแพะเนี่ยเป็นทรัพย์สินของกลุ่มธาตุไม้ใหญ่นะคะ อย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเงี้ย เป็นผีธาตุไม้ใหญ่ ห้าสิบแปด นะคะ พอหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะมี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เธอเข้าธาตุนี้พอดีนะคะ ก็จะ หกสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ หกสิบเจ็ด อาจจะยังไม่เท่าไหร่ คือถ้าโด่งดังสุดๆปี หกหก หกเจ็ด ละครอะไรอาจจะชะลอนิดนึงนะคะ แล้วก็มาอีกทีหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับดวงของ อ่า น้องแยมนะคะ ทุกครั้งที่อาจารย์ทำคลิปจะเป็นลักษณะของการทำสดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง คิดย้อนไปพศไปก็อาจจะบางครั้งฟังและอาจจะขัดขัดบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบเขียนสคริปต์แล้วมาทำนะคะ เพราะทุกครั้งที่ดูดวงเนี่ยติดทำสดนะคะ ติดทำแบบว่าถามปุ๊บตอบปั๊บนะคะ ก็เลยจะเหมือนกับทุกครั้งทำภาพไว้และทุกครั้งที่จะพยากรณ์ทำคลิป ก็จะดูภาพแล้วก็พยากรณ์เลยนะคะ มันเป็นความเคยชิน เพื่อ ความชัดเจนนะคะสำหรับคนที่มารับการพยากรณ์เลยบางครั้งทำคลิปอาจจะมีติดขัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับปีชะตาเกิดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเดือนชะตาเกิดเนี่ย ตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ถามว่าดวงน้องแยมเนี่ยนะคะ เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ถูกใจเพศตรงข้ามคำว่าใจเพศตรงข้ามก็คือผู้หญิงเรานะคะ ถ้าความมีเสน่ห์เนี่ย คือบางครั้ง จะถูกใจเพศตรงข้ามมากกว่าเพศตัวเอง ก็คือ มีความโดดเด่น ทำให้เพศตรงข้ามเข้ามาหานะคะ ลักษณะดวงผู้หญิงบางคนนะคะ เราจัดได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหา ผู้หญิงบางคนมองเราบอกว่าเอ๊ะก็สวยสู้คนนี้ไม่ได้ แต่เนื่องจากดวงชะตาเป็นดวงที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเองนะคะ ชีวิตของคนเรา ดวงของน้องแยมเนี่ยตำแหน่งปีเกิดเนี่ยเป็นเป็นตำแหน่งที่สร้างเสน่ห์ให้กับดวงชะตานะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นที่รักของคุณพ่อนะคะ เป็นที่รักของเพศตรงข้าม นะคะ ถามว่าคุณแม่รักไหม คือคนในครอบครัวรัก แต่จะคล้ายๆกับว่าเป็น มีความผูกพันกับ กับเพศตรงข้ามมากนะคะ ถ้าในพี่น้องที่เป็นเพศชายเนี่ยจะมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ห่วงใยนะคะ คอยใส่ใจดูแลอะไรจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ดวงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็พื้นดวงเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีเนี่ยนะคะ ถ้าเห็นเด่นชัดเลยเนี่ยเดินดวงเนี่ย ในช่วงนี้จะโดดเด่นที่สุดก็คือปีที่ช่วงอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยพื้นที่กลุ่มธาตุไฟทั้งนั้นเลยนะคะ จะเป็นคนที่ได้รับโอกาสนะคะ รวมไปถึงงานต่างๆก็จะเข้ามาหา ตัวของตัวน้องแยมนะคะ ถือว่าเธอเป็นคนที่ได้รับโอกาสที่ดี ถึงในตำแหน่งนี้นะคะ ราศีล่างเป็นพื้นที่ธาตุไฟก็ยังส่งให้อีกนะคะ ในตำแหน่งของพื้นที่กลุ่มธาตุไฟ ตำแหน่งของคนให้การสนับสนุนก็คือยังจะมีผลงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรงานอะไรต่างๆ ก็จะเข้ามาหาเธอ มีผู้จัดให้การสนับสนุนนะคะ ดวงแบบนี้จะได้รับโอกาสที่ดี คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะคะ ใบหน้านิดหนึ่งนะคะ ลักษณะโครงสร้างใบหูเนี่ยอยู่ในกรอบนะคะ ก็คือมีความคิดอะไรใหม่ๆเสมอ แต่ยังอยู่ในระบบระเบียบนะคะ เข้าใจในรูปแบบของทุกอย่าง พร้อมที่จะปรับตัวเสมอนะคะ เป็นคนที่ มีโอกาสในชีวิตดีหน้าผากสวยนะคะ โหนกแก้มไม่สูงมากนะคะเป็นคนที่ มีความเป็นตัวตัวเองและไม่กดดันคนอื่นลักษณะโครงสร้างรูปใบหน้านะคะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมีที่ดินลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะในส่วนรูปของรูปทรงปากเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นอะไรที่ เวลา มีเสน่ห์ในเรื่องของการ พูดน้ำเสียงหรือต่างๆเพราะรูปทรงริมฝีปากเนี่ยเป็นลักษณะของกระจับนะคะส่วนจมูกเนี่ยนะคะก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของการสร้างครอบครัวในอนาคตนะคะก็ถือว่า โอเคนะคะเป็นเรื่องของการตัดสินใจก่อนจะตัดสินใจอะไรค่อนข้างที่พิจารณาแต่เป็นคนที่ มี คนให้โอกาสเป็นคนที่มีความสามารถในการบริหารและจัดการนะคะ วันนี้เรามาดูในช่วงปีกันสุดท้ายในตำแหน่งปีนะคะที่บอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยชงก็คือมีการเปลี่ยนแปลงกับชะตาชีวิตนะคะก็คือถ้าไม่ได้แนวทางการโยกย้ายก็จะเหมือนกับได้ปรับเปลี่ยนได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็จะต้อง วุ่นวายอยู่กับอยู่ตรงนั้นแต่เป็นช่วงของการเปลี่ยนดวงที่ดีนะคะถามว่าเปลี่ยนดวงที่ดีก็คือเป็นช่วงของได้รับโอกาสได้ชื่อเสียงได้เงินทองนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะจะโดดเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีผลงานนะคะอาจจะเนื่องจากอาจจะมีโควิดช่วงนี้งานแสดงอะไรต่างๆเนี่ยผลงานมันก็จะชะลอนะคะไม่ไม่มี คืองาน มันสต็อกออกนะคะก็จะไม่มีนะคะเพราะปีนี้เด่นไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยงานอาจจะน้อยแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะโดดเด่นก็คือไปทำงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมันเป็นเรื่องของการทำงานช่วงนั้นอาจจะห่างหายไปจะไปโดดเด่นประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองปีนี้จะโดดเด่นที่สุดคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับดวงชะตาของแยม มทิรานะคะเดี๋ยวเรารอดูกันไปว่าสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์นั้นจะตรงไม่ตรงนะคะฝากติดตามนะคะในส่วนเพจของ Facebook นะคะ Unlock Zodiac นะคะโหราศาสตร์ไทยจะพยากรณ์นะคะ รวมถึงอินสตาแกรมด้วยจะทายดวงรายวันอาจารย์จะพยายามทำแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะช่วงนี้เนี่ยจะยุ่งเพราะทำงานคนเดียวมันมีหลายงานเข้ามาแล้วเป็นเรื่องของการพิมพ์การเขียนทั้งนั้นเลยนะคะ ในส่วนของ Copper Chinese ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์จีนเก็บเล็กความรู้เดี๋ยวเรื่องโหงวเฮ้งอาจจะมีโอกาสจะค่อยๆลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะแล้วก็ ในส่วนของตัวบล็อกข้อมูลเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ความรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยมีโอกาสก็จะเขียนบล็อกก็ใช้ชื่อเดียวกับ Unlock Zodiac ชื่อเดียวกับช่องนะคะ ฝากติดตามผลงานของทางช่อง Unlock Zodiac ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดหรือว่าอยากได้อะไรนะคะ ก็บอกมาได้เดี๋ยวอาจารย์จะคอมเมนต์เขียน ช่วยคอมเมนต์เขียนมานะคะ เพราะว่าไม่ได้ปิดแสดงความคิดเห็น เพื่อจะได้ไปปรับปรุงแล้วก็จะ รู้ว่าอยากได้อะไรชอบแบบไหนอาจารย์ก็จะพัฒนาอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชอบดาราท่านไหนอยากให้ดูคนไหนก็เขียนคอมเมนต์มา เพราะบางครั้งเนี่ยที่ห่างหายไปจากการทำ YouTube เหตุผลเพราะยังยังคิดคอนเทนต์ในสั่งว่าจะทำดวงคนไหนดีนะคะ ก็คือจะต้องดูผลงาน เพราะว่าปีนี้เนี่ยเนื่องจากมีเรื่องของโคโรนาไวรัส สิบเก้า เป็นเหตุผลที่บางครั้งเนี่ยมันจะมีโซเชียลมีเดียทั้งรูปแบบใหม่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการทำดวงเนี่ยจะต้องหาวันเดือนปีเกิดมาวิเคราะห์นะคะ ก็เลยจะต้อง รอหา แล้วก็อันไหนหาได้ อันไหนหาไม่ได้ และเป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจไหมถึงจะทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ